ช่วงกระบี่ท้าชิง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับแหมและที่ผมมาวันนี้นะครับ ก็เพื่อมาพบกับอัจฉริยะหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ที่เขามีความพิการทางสายตา แต่ว่าความสามารถนั้นล้นเหลือเหลือเกิน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการเลียนเสียงนักร้องลูกทุ่ง สตริงเพื่อชีวิต แม้กระทั่งเสียงพิธีกรคนดังก็ยังได้โอ้โหความสามารถล้นเหลือมาก จนขนาดมีคนตั้งฉายาให้เขาว่าหมิงร้อยเสียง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 
แหมรู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกเลยล่ะครับคุณผู้ชม ที่วันนี้ผมจะได้มาเจอคนดัง แห่งวงการเงาเสียง โอ้ยถึงแล้วล่ะครับ นี่ไงล่ะครับ หน้าบ้านเขาละใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็นบ้านของหมิงร้อยเสียง ก็เล่นเขียนป้ายติดไว้ตัวเบ้อเริ่มสักขนาดนี้ โอ้โห แถมมีเบอร์โทรอีกต่างหาก ขออนุญาตแอบย่องเข้าไปเลยดีกว่าครับ <laughs>
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเขากำลังซ้อมอยู่เบาๆ <laughs> อุ้ย
อ้าว ใครครับเนี่ย
<laughs> พี่อันเสียงอ้วนเองครับหมิง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมิง
สวัสดีครับ
โอ้ยนี่เสียงใครครับเนี่ย
อ๋อเสียงพี่อันเองครับเนี่ย
อ๋อตายแล้วเสียงเราเอง <laughs> ถ้าจะจำไม่ได้แล้วเสียงใครแม่
อ๋อ
มาวันนี้มาหาน้องหมิงที่เห็นหลายรายการแล้ว
โอ้รายการอาหารเหรอ
รายการ <laughs> รายการโชว์เสียงสิคุณหมิง
อ๋อรายการโชว์
เออวันนี้มาเห็นมาอยู่น้องหมิงอยู่ทั้งวันเลยได้ไหมวันนี้
ได้ครับผมวันนี้ยินดีบริการเต็มที่ครับผม
บริการเต็มที่เลยนะ
ครับผมมอบความสุขให้กับพี่อันเซอ้วนรวมถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับผม
ขอแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับเขาอย่างเป็นทางการ สรรพสิทธิ์ถือพุทธาเจ้าของฉายา หมิงร้อยเสียง คืนนี้สนุกแน่นอนครับแม่เพราะเพียงแค่เริ่มต้นหนุ่มหมิงเขาก็เริ่มโชว์ความเก่งกาจเรื่องเงาเสียงด้วยเสียงพูดทักทายของเซเลบในหลายวงการ เอ้าเริ่มจากสมิงขาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อ้าวเวทีเวทีอ้อมน้อยหรือเปล่าครับเนี่ยวันนี้
เฮ้ยกระบี่มือหนึ่งด้วยแชมป์โลกสวัสดีครับคุณสามารถ
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับผมสวัสดีครับบรรดา มิตรรักแฟนมวยรวมถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
น้ำหม่ำจกมก
สวัสดีครับ
เอ้า
พบกับช่วงวงคำเหลาคาเฟ่ครับ
หม่ำมาก็ต้องมีตลกแบบคลาสสิกอีกคนนึงมาด้วยสิ
มาด้วยมาด้วย
ใครฮะใครฮะ
อ่างเถิดเทิง
โอ้มาด้วยเหรอพี่อ่างโอ้โห
ตึงตึงไม่เรื่องแล้ว
ไม่เรื่องแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวป้าเหนียวเลย เฮ้ยบอสเดี๋ยวใครวะ
อ่ะ
รอเล่ง
ถ้าพูดถึงหมิงร้อยเสียง คุณผู้ชมที่อยู่ในวงการเลียนเสียง หรือการร้องเพลงแบบเงาเสียงคงรู้จักกันดี เพราะหนุ่มน้อยผู้พิการทางสายตาวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ ในวงการเลียนเสียง ยกให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ที่ไม่มีใครกล้าเทียบสักดา เพราะคนอื่นเขาเลียนเสียงกันได้แค่เสียงสองเสียง แต่หมิงสามารถเลียนเสียงคนดังได้เป็นสิบสิบเสียง ความสามารถเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการบ่มเพาะของคุณพ่อและก็คุณแม่ ที่มองเห็นแววทางด้านการร้องเพลง และก็การเลียนเสียงของลูกชายมาตั้งแต่เยาว์วัย
เรื่องการฝึกสอนนี่ก็คือต้องการร้องเพลงอะเนาะมันจะต้องมีห้องมี เข้าคอร์ดเข้าคีย์อะไรประมาณนี้แหละครับแต่ว่าแต่ว่าเด็กเขารู้สึกว่ามันมีมีความอัจฉริยะในตรงนี้นะครับเขาจะฟังเสียงอย่างเสียงเรากระแอมไออย่างเงี้ยเขายังจะรู้เลยว่ามันคีย์อะไรคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
และตอนนี้หนุ่มหมิงก็พร้อมที่จะโชว์เงาเสียงต่างๆ ให้แฟนรายการกระบี่มือหนึ่งได้ตะลึงงันกันแล้ว
เดี๋ยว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 
ครับ
นี่ เลียนเสียงเหมือนแล้วยังจะแต่งตัวเหมือนพี่อีกเหรอเนี่ย
โอ้
ฮะ
วันนี้ผมเต็มที่เอ้ยเต็มที่วันนี้ครับวันนี้
เต็มที่นะ
แล้วเต็มที่
เดี๋ยววันนี้พาพี่ไปตรงไหนดี
คือว่าตอนนี้ ต้องต้องเรียนเสียงทุกรูปแบบครับ
เลียนเสียงทุกรูปแบบ
ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเสียงด้วยการแต่งกายด้วย
แต่งกายก็เอาด้วย
ฮะ
แม่เอาใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้พาพี่ไปตรงไหนดีบรรยากาศตรงไหนดีชายทุ่งหน่อยไหม
เออใช่ฮะ
บรรยากาศแบบบ้านๆเลยดีกว่านะ
บ้านๆดีกว่า
อ่าไปไปหมิงพาพี่ไปหน่อย
คือนี่คือความเป็นลูกทุ่งฮะ
เอออ้าวเอาละไปไปไปแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
อ่า ครับ
<laughs>
แม่ได้บรรยากาศบ้านทุ่งจริงๆน้องหมิง พาผมขึ้นรถอีแตนไปซะด้วยครับ ว่าแต่ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห ร้อยเสียงจะไปโชว์ร้องเพลงที่ท้ายทุ่ง ก็พากันขึ้นท้ายกระบะมาซะเต็มเลยนะครับ โอ้โห ไหวไหมครับแม่ น่ารักกันจริงๆ
ไปเลยทีนี้ ไป ไป อ่าไป
Hombre o mujer, ¿qué más da el color de su piel?
¿Qué más da?
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความสามารถของหมิงร้อยเสียงกันแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่กันกับหมิงสองคนเท่านั้นนะครับ เรายังมีแขกรับเชิญผู้มีเกียรติอีกหลายท่านเลยทีเดียว <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ แม่ยกเข้ามากันเต็มฮะ ต้องเอาใจแม่ยกกันซะหน่อยนะครับ
เรามาเริ่มเอาใจกองเชียร์ที่เป็นแฟนคลับของน้องหมิงกันก่อนครับด้วยเพลงลูกทุ่งครับ เริ่มต้นด้วยเพลงของ
รับชมรับฟังครับ
อาจารย์เพลินพรมแดน
เฮ เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
ไม้พิรมพร
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนครองรักบนความขาดแคลนอยากแขนพี่กลัวเธอท้อ
ไผ่พงศธร
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
โอ้โฮ เหมือนอะ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน
เหมือนไปไหนอะ
ว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
เออ
ยังมีคำปลอบโยน
เอ้า น้าดาวบ้านดอนก็มาด้วย
กลุ่ม ใจจริงๆรักผู้หญิงและหญิงก็ไม่สน รักมันคนจน เมื่อหน้ามน ก็ไม่
และปิดท้ายด้วยไหมไทยหัวใจศิลป์
บ่เสียใจเลย ที่เคยอก
เป็นยังไงล่ะครับแต่ละเสียงเหมือนสุดๆแต่ใช่ว่าหมิงเขาจะถนัดแต่แนวลูกทุ่งนะครับเพื่อชีวิตเขาก็ทำได้ดี
หัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็น ตาคือเจ้า
เริ่มกันที่ พี่แอดคาราบาว
บัวลอยเพื่อนยากทำไมจากมาเร็วเกินไป
โอ้โหแฟนแฟนคาราบาวเยอะจริง
พี่เทียรี่
น้ำตาน้องอาบสองแก้มสายลมแรงพัดผ่านมา
พี่เล็กก็มาด้วย
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส
แล้วก็ถึงคิวของพี่ปูพงศิษฐ์
พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เรา
แหมเป็นยังไงล่ะครับ
สองคน
ทำได้ดีทุกเสียงจริงๆ จากลูกทุ่งแล้วก็เพื่อชีวิตคราวนี้มาถึงคิวของสตริงกันบ้างครับ
ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน
เริ่มต้นกันที่
สับสน
ตูนบอดี้สแลม
เมื่อวันที่ความเจ็บช้ำมันทำลายหัวใจ วันที่คำว่ารักมันได้ผลักฉันล้มลง
พี่กบแท็กซี่
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
โอ้โห สุดยอดครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่า
ตอบฉันก่อน
เยี่ยมยอด
ว่าเธอคิดถึงฉัน
สมเป็นกระบี่มือหนึ่งจริง
อย่างที่ฉัน
ๆไม่ว่าจะสไตล์ไหนเขาก็ร้องได้เหมือนและเยอะ
มันคิดถึ ง ขอให้เธอกลับมา
สมกับฉายาหมิงร้อยเสียงซะจริงๆ
ขอให้เธอกลับมา
เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นความสามารถของหมิงร้อยเสียงกันไปแล้วนะครับแหมแต่เท่านี้ยังไม่พอครับ ผมยังมีอีกหนึ่งโจทย์ที่จะเอามาท้าทายเขาผู้นี้ <laughs> โดยผมจะใช้เพลงเพียงหนึ่งเพลง แต่ว่าจะใส่ศิลปินเข้าไป เยอะหลายคนเลยละไม่รู้เป็นอะไรบ้างละเพลงนั้นที่ผมจะใช้ก็คือ ใจสั่งมาของพี่เสกอ่ะมาเลยครับเสกโลโซใจสั่งมา
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
บาวี
มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง
ไผ่พงศธร
ก็เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา
แบงค์วงแครช
เจใจเจ้าคำไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
ขอดาวบ้านดอนได้ไหมครับดาวบ้านดอน
ก็เลยมารอเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
เป็นยังไงล่ะครับ
สิ่งที่ฉันทำลงไป
ทั้งน้ำเสียงและก็ความสามารถในการเล่นกีตาร์
ใจสั่งมา
ขอบอกว่าไร้ที่ติ
เจรีเจรี
และไม่มีผิดคีย์สักนิดเดียว
อย่าโกรธเลยนะ คนดี
ความสามารถระดับนี้
ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา
หมิงทำได้ยังไงครับเนี่ย สุดยอดจริงๆ
คราวหลังจะไม่มา ภูมิใจคือเออไม่ต้องยากอะไม่จำเป็นต้องไปเจอดาราไม่ต้องไปเจอใคร เราเอาซุ้มเสียงของเรานี่แหละออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าภูมิใจจริงๆแล้วเนี่ยคือมีคน แบบ คอยเป็นกำลังใจ ให้ทุกครั้งเวลาที่แบบว่าผม ผมแสดงผมเล่น คือเรารู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยเรา เรามีแรงดึงดูดตรงนี้ด้วย
หลังจากคืนนี้ไป ชื่อของเขาคงประทับอยู่ในใจของคุณผู้ชมไปอีกนาน นี่แหละครับ ชายหนุ่มที่มอบกายถวายจิตวิญญาณ ให้กับดนตรีที่เขารักอย่างสุดใจ
เอ้าความสามารถเกินบรรยายขนาดนี้ท้าชิงไปสักหน่อยดีกว่าครับ
ใครที่มีความสามารถ ในการเลียนเสียงมากกว่าผม ขอให้คุณท้าเข้ามาที่รายการกระบี่มือหนึ่งครับผม
ได้ยินอย่างนี้แล้ว คุณผู้ชมท่านไหนที่คิดว่าตัวเองสามารถเลียนเสียงได้มาก และเหมือนกว่านี้ ก็โทรเข้ามาท้าชิงได้เลยนะจ๊ะ กระบี่มือหนึ่งจะจัดเวทีท้าชิงให้ ระหว่างคุณกับหมิงร้อยเสียง
กระบี่มือหนึ่ง